สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงคุยเข้มเต็มแข้งวันนี้อยู่กับผมดร.พิวนะครับแน่นอนจะไปคุยเรื่องสถานการณ์ตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบอกก่อนว่าตลาดปิดตี 5บ้านเราคืนนี้นะครับซึ่งก็คือ5ทุ่มที่นู่นนะครับห่างกัน6ชั่วโมงนะครับ5ทุ่มเนี่ยคือ deadline แล้วหลังจากนั้นถ้าส่งเอกสารไม่ทันดีลปิดไม่ได้ก็เป็นอันว่าจบกันนะครับตกขบวนตกรถไปนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยตอนที่ผมคุยกับเพื่อนๆเนี่ยได้มาแล้ว2คนนะครับก็ เป็นเซกิโอ เรกิลอน ยืมตัวมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมเป็นการยืมตัวแบบว่ามีสิทธิ์คืนได้โดยที่ไม่ต้องครบกำหนดหมายความว่ายืมตัว1ซีซั่นแต่ถ้ามกราคมนักเตะอย่างลุคชอนะครับไทริวมาลาเซียหายเจ็บแล้วก็ส่งคืนได้ก่อนแล้วแมนยูไนเต็ดรับผิดชอบค่าจ้างเองนะครับ cost ก็คือประมาณ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับได้มาแล้วอีกคนหนึ่งที่ได้มาก็คือเอาตายบายินเดียนะครับ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงนี้หรือเปล่านักเตะตุรกีเป็นผู้รักษาประตูนะครับสลับมาแทนดีนเฮนเดอร์สันซึ่งเพิ่งย้ายไปคริสตัลพาเลซเปิดตัวกันเมื่อวานนี้นะครับได้มา2คนนะครับก็แน่นอนบายินเดียเนี่ยคงมาเป็น backup ให้กับทางด้านองเดโอนาน่าส่วนเลกิลอนเนี่ยตอนนี้นะครับค่าฟิตก็มีโอกาสลงตัวจริงเลยเพราะดาโลยังไงก็ต้องไปเล่นแบ็คขวาไว้ก่อนนะครับส่วนอีกคนหนึ่งล่าสุดมีรายงานจาก Manchester Evening News ตอนที่ผมคุยกันนะครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยยอมรับนะครับว่าเขาได้จองเครื่องส่วนตัวหรือว่าเจ็ตส่วนตัว บินนะครับจากฟลอเรนซ์ซึ่งคือที่ตั้งของฟิออเรนติน่าเนี่ย อีกชื่อเรียกว่าฟิเรนเซ่นะจากฟลอเรนซ์บินมาแมนเชสเตอร์แมนยูไนเต็ดยอมรับ นะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจองไว้ทำอะไรไปรับใครยังไงแต่มันเดาได้ไม่ยากอะฮะรู้ตรงนี้แล้วนะครับแต่อย่าพึ่งนะครับคิดว่าจองแล้วมันจะได้เป็นอาจเป็นการจองเผื่อไว้ก่อนก็ได้ดีลมันอาจจะยังไม่จบนะครับเรื่องโซฟิยานอัมราบัตนี่แหละแต่ถึงตรงนี้นะครับผมติ้งต่างก่อนแล้วกันว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะปิดดีลอัมราบัตได้สำเร็จนะครับก็จะมี3คนนะครับนักเตะใหม่นะครับก่อน deadline มาถึง3คนถามว่าเติมเต็มหรือยังมันก็อาจจะเติมเต็มในระดับหนึ่งนะครับแบ็กซ้ายมันมีปัญหายังไงเทนฮากมองว่าต้องหามาก่อนไม่อย่างนั้นดาโล่นะครับเล่นแบ็กซ้ายมันไม่ได้ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดและอีกอย่างคือถ้าวานบิสก้าเล่นไม่ได้มีปัญหาติดโทษแบนบาดเจ็บขึ้นมาดาโล่ต้องมาอยู่ทางขวาทางซ้ายจะเอาใครนั่นคือปัญหาและอาบาโลเฟรนันเดสนะครับอาจจะต้องถูกส่งปล่อยยืมนะครับคืนนี้นะครับ deadline อาจจะต้องติดตามนะครับนักเตะขาออกด้วยเช่นเดียวกันดอนนี่ฟานเดอเบกมีข่าวกับอินเตอร์มิลานนะครับแมนยูเต็ดเสนอให้อินเตอร์มิลาน มีข่าวกับเรอัลโซซิดาดนะครับที่ยังต้องจับตาสกอตแม็กโทมิเน่เองก็ถูกฟูลแลมจับตาอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฟูลแลมเองเสียชูเอาปารินญาและไม่อยากจะทำให้ทีมเสียสมดุลยังมีติดต่อสกอตแม็กโทมิเน่มาด้วยนะครับนอกจากนี้พวกดาวรุ่งอย่างที่ผมบอกไปอาบาโลเฟรนันเดสนะครับส่วนฟาคุโดเปเยสตรีเนี่ย ตกลงคุยกับเอริกเทนฮากแล้วว่าอยู่ต่อนะครับไม่ย้ายไปไหนแนวรุกน่าจะปิด job แล้วนะครับตรงกลางนะครับโซฟิยานอัมราบัตเข้ามามันคงไม่มีเซอร์ไพรส์นะว่าได้อีกคนหนึ่งนะครับอัมราบัตเข้ามาก็น่าจะช่วยกาเซมิโร่ได้อย่างดีนะครับแนวรับนะครับอาการบาดเจ็บของพวกเซนเตอร์แบ็กอย่างราฟาเอลวารานเนี่ยยังไงมันก็ต้องสู้ไปก่อนตามนั้นใช้เท่าที่มีไปนะครับยกเว้นแบ็กซ้ายที่เอาเรกิลอนเข้ามาผู้รักษาประตูคนใหม่มาเป็น backup ก็คือบายินเดียนะครับก็ประมาณนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับขุมกำลังถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงได้อัมราบัตมาด้วยนะครับแต่ผมบอกแล้วว่าไม่เชื่อว่าจะมีเซอร์ไพรส์มาเพิ่มอีกนะครับผมเพื่อนๆแสดงความเห็นมาได้ขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อน deadline นะครับเส้นตายตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ครับ